เดินหน้าสี่เนี่ยเดินอยู่เดินหน้าสี่
ครับก็ต้องลอง
บรรยากาศเย็นๆวันนี้ครับ
ไม้รองขา
บ้านนาคาย อำเภอตาลสุม
เอาแจ๊บเอา
อุบลราชธานีครับ
มันดีปั๊มอ่ะ
โอ้
เร่งเลยเร่งหน่อยดิเร่งเลยเร่งเลย ไหนได้
เลย
น้ำไหลจะปิดจะปิดจะปิด
รายละเอียดเพิ่มเติมสมาชิกท่านใดสนใจโทรคุยกันครับ เราร้านสมหวังอยู่ตลาดสำงามอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาท 0817853037 ท่อแรงดันคุณภาพจัดส่งทั่วประเทศไทยครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมบุญส่งเลศสันเทียครับเกษตรกรบ้านคำหนำแท่งหมู่ 8 ตำบลนาคายอำเภอตาลสุมจังหวัดอุบล วันนี้ร้านสมหวังท่อแรงดันจากหันคาชัยนาทนะครับเอา ท่อแรงดันมาส่งนะครับ4 นิ้วทดลองแล้วเยี่ยมครับเยี่ยมมากเลยคร
ขอบคุณคร
ครับขอบคุณ
ับเยี่ยม
ับ
ครับ
มากเลยครับ
ครับ